สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ฮันกุกบาร์บีคิวศาลายา บุฟเฟ่จะมีราคา3ราคานะครับ มี349ก็จะมีสันคอหมูหมูสามชั้นเบคอนโรลหมูคาบี้ พวกหมูซุปสาหร่ายซุปกิมจิผัดบาร์บีคิวยำ ข้าวยำเกาหลีต๊อกบกกินะครับ ก็เมนู449นะครับก็จะเพิ่มกุ้งดองซีอิ๊วหมึกย่างและก็กุ้งเผานะครับ เมนูสูงสุดก็549นะครับ เป็นเพิ่มเนื้อออสเตรเลีย และสันนอก117ลิ้นวัวนะครับ ที่นี่เข้ามาแล้วก็จะต้อง เลือกเซตบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วก็ จ่ายตังก่อน วันนี้เรากินที่ราคาหัวละ349เน็ตนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น เนื้อหมูนะครับแล้วก็มี กระเพาะมีไส้กรอกมีหนังหมู เป็น3ชั้น ชั้นไส้กรอกนะครับ เครื่องดื่มจะเป็น refill นะครับมีเป๊ปซี่แล้วก็น้ำผลไม้ ผักก็จะใส่ตู้แช่ไว้อย่างนี้นะครับ ก็มีผักกาดขาวผักกาดหอม มีเห็ดเข็มทอง ก็ น้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับซอสซันจังน้ำจิ้มสุกี้ ตรงนี้จะเป็นกิมจิ หอมดองพริกแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นต๊อกบกกีนะครับ อันนี้จะเป็นจาจังเมียน เส้นอยู่นี่ครับ อันนี้จะเป็น เหมือนผัดเปรี้ยวหวานนะครับ มีข้าวผัด ของทอดก็จะมีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตนะครับ อันนี้จะเป็น ผัดวุ้นเส้นเกาหลีครับ ข้าวสวยก็มีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเป็น เหมือนเป็นซุปกระดูกหมูครับ นี่เป็นซุปกิมจิครับ ซุปสาหร่าย เตาย่างก็จะเป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ผักก็มีใบงาด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบกินใบงา นี่เป็นซุปกิมจินะครับ รสชาติค่อนข้างจะจืดไปนิดนึง น้ำซุปไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สดคล่องคอดี ส่วนซุปกระดูกหมูตรงนี้ก็ โอเคอยู่ครับรสชาติใช้ได้ น้ำซุปเข้มข้น เดี๋ยวเราลอง ต๊อกบกกีนะครับ เส้นต๊อกมีความเหนียวหนึบกำลังดีนะครับแล้วก็ ซอสก็มีเผ็ดปลายๆไม่เผ็ดมากครับ กิมจิผักกาดขาวกับหัวไชเท้านะครับ จะติดหวานนิดนึง แต่ก็กรอบดีครับ นี่จะเป็นพิซซ่าเกาหลีนะครับจะเป็นเมนูที่เรา สั่งกับพนักงานได้เลยครับเดี๋ยวลองชิมดู แป้งไม่หนามากนะครับกำลังดี กรอบนอกนิดๆนะครับแล้วก็ข้างในก็จะนุ่ม เราลองมาชิมไส้กันนะครับ ชิ้นไม่หนามากนะครับ ตัวไส้หนึบกำลังดีนะครับผม มีกลิ่นไส้นิดๆ ลองชิมหนังหมูนะครับ หนึบๆนะครับแต่ว่า ผมว่าไม่ควรจะ ย่างนานมากเพราะเดี๋ยวมันจะแข็ง อันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะครับผมเป็นเมนูที่เราสั่ง ในเมนูกระดาษจะไม่มีวางไว้ให้สั่งครับเดี๋ยวลองชิมดู เนื้อนุ่มเลย แล้วก็ตับ นุ่มเหมือนฟองน้ำเลยครับรสชาติกำลังดีไม่เค็มไม่หวานมากครับ เมนูนี้จะเป็นโฮต็อกนะครับผมเป็นแป้งไส้น้ำตาลนะครับผมลองชิมดู หอมหวาน พอราดด้วยนมข้นหวานนะครับ อันนี้จะเป็นจาจังเมียนนะครับแล้วก็ ไก่ทอดกระเทียมไก่ทอดเกาหลีครับ ลองชิมรสชาติดูนะครับ เส้นจะนุ่มนะครับ แล้วก็รสชาติ เค็มๆมันๆอร่อยดีครับ ก็เดี๋ยวมาชิมไก่ทอดเกาหลีนะครับ ที่นี่เขามีโรยถั่วลิสงทอดด้วยอ่ะ ไก่นุ่ม หวานนิดๆไม่ค่อยมีรสเผ็ด